ได้เวลากินของอร่อยค่ะ กินแล้วกินซ้ำกินอีกกินบ่อยๆค่ะเพราะว่าผ่านมาก็จะต้องกิน
นั่นก็คือ
นั่นก็คือไก่
มันคือไก่ค่ะ
มาให้ไหร่นะพี่คือราคายัง
ไม่ขึ้นราคาครับราคาเดิม
อันนี้คือระตูดเหรอ
อันนี้สูตรเนื้อจ้ะ
นี่กินได้ไหมได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
อุ้ยอุ่นหน่อยได้ไหม
อันไหนอันไหน
ได้จ้า
ราคาเดิมคือ
ราคาเดิมมาได้10 บาทถูกปะ
ไม้ละ10 บาทอ่ะ
คุณเจ้าของ
นี่อุ่นให้หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวให้น้องจัดการให้
จ้ะข้าวเหนียว2 ห่อค่ะพี่จิ๊บ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวค่ะค่ะ
อ้ายควัน
แล้วร้านอยู่ตรงไหนแม่
ร้านอยู่ตรงไหนวะพี่จิ๊บเรียกอะไรอ่ะคลองลำเจียก
คลองลำเจียก 25
คลองลำเจียก25
คลอง คลองลำเจียก 25ค่ะ
จ้าต้องเยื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 ้อง
ยังเยื้องคลองลำเจียกก็คือมาอันนี้100ข้าวเหนียวห่อละเท่าไหร่
5 บาท
ห่อละ15
5 บาท
5 บาท
ได้
เออ
ยังมีอยู่ข้าวเหนียวห่อละ5
แล้ว
ใช่
บาท
ก็ไป110
สามารถเลือกได้เลยนะคะอันที่หันออก
นางบอกว่าช่วยคนจน พี่จิ๊บขายถูกแล้วก็อร่อย ถูกก็สำคัญเท่าอร่อยเธอ ขายมากี่ปีแล้วพี่จิ๊บ
จะ10 ปีแล้ว10 ปีแล้ว
ขายนิดๆหน่อยๆวันละ2-3 พันไม้
โอ้โหจริงไหมคะพี่จิ๊บ
เมื่อก่อนน่ะหลักพันแต่ตอนนี้ไม่ไหว
เมื่อก่อนเป็นพันไม้เดี๋ยวนี้เขาทำไม่ไหวเขาแก่แล้ว
อ่าใช่
อ๋อ แต่ปิ้งสู้ตายมาก
ปิ้งสู้ตายอร่อยด้วยโอ้โหดูดิ
อ่ะ
ไม่
ไม่ไหม แล้วแม่มาเจอร้านพี่จิ๊บได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เห็นมอเตอร์ไซค์จอดขโมงโฉงเฉง
ก็เลยจอดมัน
ก็เลยจอด
เลยจอด
ตามเขามาเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเมื่อตามเขามาแล้วก็พบขุมทรัพย์
อร่อยจริงอ่ะ
อันนี้เราตัดหน้าโทรมา
เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณบ่ายๆถึงเกือบ สองทุ่มครึ่งอ่ะประมาณ
บ่ายโมงเลยเหรอคะ
บ่าย
โอ
เธอเนี่ยถือว่าเราโชคดีนะเรามาแล้วเราได้กินเลยบางทีมาต้องมายืนรอนะเพราะว่าเขาย่างไม่ทัน
้
และแม่ค้าเขามีความยุติธรรมมาก เขารอคิวเองนะ เขาไม่มีแบบว่าเฮ้ยเล่นเส้นขอนก่อนสองไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมนะ
ดู ควันนั้น
ลูกสาวก็ช่วยแม่เขาสู้ตายเขาน่ารักบ้างเงี้ย
แม่เห็นน้องเขาเสียบมาไอ้เสียบไก่ไหมดูดิ
ใช่เขาเสียบไก่เก่งมากบ้านเนี้ย เสียบสู้ตายเสียบไม่ช่างเลยอ่ะ เสียบสู้ตายเดี๋ยวไหมเราเสียบ
เคยจ้างแล้วเสียเวลา
เสียเวลาใช่ไหมไม่ช่างเลยเสียบสู้ตายเลย
เสียเวลา เออ
ข้าวเหนียวก็โอเคมาก
นิ่มไหม
นิ่ม เพราะว่าเขาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มทุกชิ้นเลย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้
เนี่ยนึ่งตรงนี้เลย
อุ้ยขอโทษค่ะ
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปด้วย
โอ้นึ่งตรงนี้ด้วย จะมาบอกว่าข้าวเหนียวไม่ร้อน
ข้าวเหนียวร้อนแน่นอน
วันหนึ่งข้าวเหนียวกี่โลคะป้าจิ๊บ
ประมาณเกือบสองถัง
สองถัง
ใช่ประมาณ อันนี้ของเรา
ของหนูจบแล้วเนาะ ข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งแม่
แล้วก็อันนี้